ถ้าชั่งท่าไหนก็ต้องถอยลงท่านั้นนะครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมในช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์อีกเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็มีงานด่วนนะครับ งานเพิ่งโทรมาเมื่อกี้นะครับผม เพราะว่ากลับมาจากอุดรนะครับ ก็ไม่มีงานนะครับผม ก็มีคนโทรเข้ามานะครับ ให้ไปขึ้นข้าวเปลือกนะครับ เป็นข้าวมะลิเก่านะครับ เป็นข้าวแห้งนะครับผม ก็จะขึ้นด้วยกันทั้งหมด 2 ที่นะครับ เดี๋ยวต้องไปเอาที่แรกก่อนนะครับผม ก็จะใส่ 2 ตัวนะครับผม ตัวละ 2-3 ตันนะครับ ไม่เยอะนะครับ ไปเอา 2 ที่นะครับ เราต้องไปขึ้นที่แรกก่อนนะครับผม ประมาณตัวละ 3 ตันนะครับ เห็นเขาบอกตัวละ 3 ตัน แล้วก็จะไปเพิ่มอีกที่หนึ่งนะครับผม ลานแรกที่เราจะไปเอานี่แคบมากนะครับนี่ แล้วมันเป็น ถ้าเกิดใส่ตัวเดียวไม่เท่าไหร่นะครับ ตัดหางไว้ข้างนอกก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันต้องใส่แม่ลูกนะครับ แยกกันนะครับ ข้าวคนละอย่างนะครับ ก็จะยากหน่อยนะครับ แคบๆนะครับผม ไปลงที่ชัยภูมิเหมือนเดิมนะครับ โรงสีข้าวชัยภูมินะครับ เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าจะลงทันหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะครับ ว่าเขาจะขึ้นให้เร็วให้ช้านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของร้านด้วยนะครับผม ว่าจะให้เราตักตอนไหนนะครับ ไป เดี๋ยวตามไปดูกันที่ร้านเลยนะครับผม มาถึงร้านแล้วนะครับผม ชั่งรถเปล่าเรียบร้อยนะครับ แม่ลูก นี่ครับ ตาชั่งอยู่ฝั่งหกล้อฝั่งซ้ายนะครับนี่ สองอย่างวะครับ สอง นี่ครับผม ตาชั่งนะครับ เราม้วนไม่ได้นะครับนี่ จังหวะม้วนมันไม่มีนะครับ ถ้าชั่งท่าไหนก็ต้องถอยลงท่านั้นนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มตักแล้วนะครับนี่ บรรยากาศมีแต่ทุ่งนานะครับแถวนี้ ทำนาโดยเฉพาะเลยนะครับ ทำนาอาชีพนะครับแถวนี้ ก็น่าจะไม่เกิน10 ตันนะครับ แต่ว่าต้องแยกแม่แยกลูกเพราะว่าข้าวคนละอย่างนะครับ ข้าวคนละอย่าง รวมๆแล้วน่าจะไม่เกิน10 ตันนะครับ ตัวลูกตักเสร็จแล้วนะครับผมนะ ก็ถอยเข้ามาตักตัวแม่นะครับเพราะมันขวางการจราจรเขานะครับผม บรรยากาศดีนะครับ แถวนี้มีแต่ทุ่งนานะครับผม ก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะไปเอาอีกที่หนึ่งนะครับ ก็พอสมควรอยู่นะครับ ห่างกันอยู่ประมาณ 20กว่าโลนะครับ เราต้องย้อนกลับไปอีกนะครับผม อันนี้ตัวลูกก็ได้มา8ตันไอตัวแม่8ตัน2นะครับ ส่วนตัวลูกก็2ตัน7นะครับผม ก็จะเอาไปดัมนะครับดัมแล้วก็ตักขึ้นใหม่นะครับ ทางลัดลอดตามหมู่บ้านนะครับผม เป็นหมู่บ้านโดดๆนะครับ หมู่บ้านเล็กๆนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มตักแล้วนะครับ ผมมาขึ้นอีกที่หนึ่งนะครับผม นี่ถ้าไม่ใส่เสื้อแขนยาวไม่ได้นะครับคันคายมากนะครับ ข้าวเก่า แล้วตัวแม่ก็พอก่อนนะครับ เดี๋ยวเกินนะครับผม เอาตัวลูกก่อนนะครับ ไม่มั่นใจนะครับผม เดี๋ยวเกินนะครับเดี๋ยวค่อยไปเติมเอาอยู่ตาชั่งนะครับผม ตัวแม่พอก่อนนะครับผม เกินมาแล้วยากอีกนะครับเนี่ย เป็นมะลิเก่านะครับมะลิแห้งนะครับผม โอ้ ฝุ่นเยอะมากนะครับ ฝุ่นมีแต่ฝุ่นคันคายนะครับผม โอ้โหฝุ่นนะครับ ยอดเลย พอหรือยังเนี่ย เอาอีกหนึ่งตักนะครับแล้วค่อยไปเทียบนะครับผม อีกสักหนึ่งตักพอดีนะครับ ตัวแม่ขาด1 ตันนะครับผม เดี๋ยวรอรถตักมาเพิ่มนะครับ ตันหนึ่ง พอ พอแล้วพอแล้ว ผมผ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมพร้อมออกเดินทางนะครับปลายทางของเราก็คือ บ้านค่ายชัยภูมินะครับผมที่เดิมนะครับเป็นงานสายสั้นนะครับผม ระยะทางก็จากนี้ไปก็อยู่ประมาณ200โลนะครับผม200โล205โลประมาณนี้นะครับ เป็นงานสายสั้นนะครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับผมเที่ยง 10กว่านาทีนะครับ เกือบเที่ยงครึ่งแล้วนะครับนี่ ไม่รู้ว่าจะลงทันหรือเปล่านะครับ ก็ต้องเข้าลงสีก่อน4 โมงครึ่งนะครับ ถึงจะทันนะครับ ถ้าถึง5 โมงเขาก็ไม่ลงให้นะครับ แต่เจ้าของร้านบอกว่าลงให้ทันนะครับ เจ้าของร้านบอกว่าลงให้ทัน ก็ไม่กล้ารับปากแกนะครับ เพราะว่ากลัวไม่ทันนะครับ ผมเพราะว่าเราต้องเผื่อรถตรงรถติดเผื่อไฟแดงด้วยนะครับ ผม200 โลก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ4 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามันมีเขาทำก่อสร้างด้วยนะครับ ผมแถวๆบัวใหญ่นะครับทำก่อสร้าง เที่ยงครึ่งก็นู่นนะครับ น่าจะถึงอยู่ประมาณ4 โมงครึ่งพอดีนะครับ4 ชั่วโมงนะครับผม ไม่รู้จะลงทันหรือเปล่านะครับ <laughs> ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ